สวัสดีครับวันนี้ผมทีมงานนิวจักรินวุฒินะครับ เป็นงานอ่า วันนี้แก้บนนะครับแก้บนนะฮะ นี่ก็เป็น เอฟ ซี นะฮะได้ยินไปใส่มองอยู่ได้ยินเสียงเครื่องก็มาเลยนะครับ
มันบ่แมน ผมน่ะถือบนซุมือเออเออเออมันบนคนละบนเด้นี่บัดนี้
โอ้ถึกบนบนครับโอ้ถึกบนซื้อมัว โอ้ครับเนี่ยครับนี่นี่ไปใส่มองนะครับยังยังเออ
บ่ บ่บ่แม่นถือบนอ่ะเขาเอิ้นจมเนี่ย
เออ
พูนนาสวัสดิ์
เจ้าบอกว่าว่าบ่โอ้ยหน้าหุ่น
นี่ ก็ทำ
พูนนาตา
ทำ งบไฟบ้านนะครับงบไฟบ้านก็ประมาณนี้นะครับผมนะฮะ ข้างละสองนะครับข้างละสองงบไฟบ้านนะครับ พี่น้องท่านใดชื่นชอบนะครับก็ทำได้ เป็นงบไฟบ้านนะครับผมนะ มันลงเยอะไม่ได้เพราะว่า เจ้าภาพมีงบน้อยนะครับผมเพราะว่าถ้าลงเยอะก็อุปกรณ์นะครับ ค่าแรงลูกน้องก็อาจจะเพิ่มไปอีกนะนี่คือเป็นงบไฟบ้านนะครับของทีมงานนิวจักรินทร์พจน์นะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับทางเพจนะครับผมก็ มีการมีงานก็ตามนี้เลยนะฮะเบอร์โทรนะครับผมศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกนะครับผม ทีมงานนิวจักรินหนังตามมีตามเกิดนะครับก็ชมกันนะฮะวันนี้เรื่องหนึ่งหนึ่งเรื่องนะครับผมงานแก้บนนะฮะเป็นงานด่วนนะครับวันนี้นะฮะงานด่วนนะครับ มาจากส่งรถก็ นี่ก็มาดูนะฮะชุดเครื่องปรุงเรานะฮะประมาณนี้นะครับผมนะตามมีตามเกิดนะครับ วันนี้มาครับนิดหนึ่งนะฮะต้องขออภัยนะครับเจ้าภาพโทร เจ้าภาพโทรไปแบบกระชั้นชิดนะครับ
แถมสิใช้แถมเป็นจังหวัด
เจ้าภาพก็ยังไม่มานะ เจ้าภาพ ไม่มีพื้นที่ลงเจ้าภาพบอกว่าจัดตรงไหนก็ได้นะครับก็เลยจัดให้เลยนะครับนี่ ตามนี้เลยครับสองคูณสองนะครับวันนี้นะฮะทีมงาน นิวจักรินทร์พยนต์นะครับ เจ้าภาพบอกว่า พวกไฟพวกอะไรไม่ต้องไม่ไม่จำเป็นนะฮะขอให้แค่ตั้งจอแล้วก็ฉายได้นะครับผมก็จัดให้เลยนะ ขอบคุณนะครับที่เมตตานะครับผมทีมงานนิวจักรินทร์พยนต์นะครับขอบคุณเจ้าภาพ อ่าที่อยู่ทางไกลนะครับผม อ่าได้ว่าจ้างนะครับทีมงานนิวจักรินหนังตามมีตามเกิดนะครับผมวันนี้ก็เป็นคืนที่สองนะครับ นี่นะฮะ เจ้าภาพอยู่เกาหลีนะครับได้ติดต่อว่าจ้างนะโทรศัพท์ต่อสายตรงนะครับกับ อ่าทีมงานนิวจักรินทร์พยนต์นะครับก็จัดให้เลยนะ
ตัวนี้หัวชายบ่
นี่นะครับ วันนี้ก็ลงกันไปนะสองคูณสองนะครับ อันนี้คือเด็กหน่วยนะฮะ เด็กหน่วยประมาณนี้เลยนะ
หาไกลอยู่
ค่าไก่นะผมเจ้าภาพ
เจ้าภาพ
โอนเงินโอนเงินมาให้
เจ้าภาพเออเจ้าภาพโอนเงินมาให้ลงลงทุนซื้อไก่ตัวหนึ่งฮะ
เออซื้อไก่เพราะว่า
แก้บนเอาหัวด้วยนะหัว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 
นี่นะฮะ
หัวเห่า มีสำนีนะ เอฟ ซี
ก็แค่นี้นะครับผมหนังตามมีตามเกิดนะฮะ power ก็เซ็นมานะครับผมนะ power ก็เซ็นมานะทางร้านยังไม่ได้จ่ายยังไม่ได้เคลียร์นะครับ
ช่วงนี้น้ำท่วมมาดิ
ช่วงนี้ไม่มีงบให้นะฮะเซ็นอย่างเดียวนะครับผม อ่าเครื่องปรุงก็จะมีประมาณนี้นะฮะคิวซาพระรามสองก็ตัวล่างก็สองพันสี่นะครับ ตัวกลางก็สามพันหกนะก็แล้วก็เอสพันสองนะครับมีแค่นี้แหละครับผมนะฮะ
อ๋อมาดูมาดูขุมพลังของเรานะครับ
ผมพลังนะประมาณนี้เลยนะฮะ
ขุมพลังของเรา
ซุปเปอร์จิ๋วนิวจักรินภาพยนตร์นะครับผม
วันนี้ครับไอ้ไอ้ขายนี่ไอ้อะไรนะวัวออกลูกเหรอ
งานแก้บนครับงานแก้บนอันนี้เป็นเจ้าภาพอยู่ต่างประเทศนะฮะก็ได้ ว่าจ้างมานะครับผมอันนี้ก็มีทีมงานหนังนะฮะทีมงานหนังนะครับนี่ก็ไปใส่มองมานะครับ
เรื่องแรกเรื่องอะไร
ก็ น่าจะเป็นไอ้ แดงพระโขนงนะฮะเรื่องแรกนะครับผม
อันนั้นวะ อันนั้นเออแดงมันก็น้องกับมันลิงกัน
นี่นะฮะเรื่องแรกก็จะฉายกันคืนนี้นะฮะ เป็นงานแก้บนเมื่อคืนนี้ก็ฉายไปแล้วนะฮะเรื่องหนึ่งส้มปะน้อยนะครับผม
แต่ว่าหนาวโหดเมื่อคืน
เมื่อคืนนี้หนาวมากนะบรรยากาศหนาวนะครับหนาว
คืนนี่หนาวโหดเมื่อคืน
ซุปเปอร์จิ๋วนะฮะจิ๋วจริงๆนะฮะอุปกรณ์ก็ยังจ่ายเนี่ยจ่ายไม่หมดนะฮะดอกลำโพงก็ยังจ่ายไม่หมดนะไม่รู้ว่าไหนเขาจะมายกไปนะครับ
เอาที่เธอสบายใจเลยนะฮะตอนนี้
อ่านะเอาที่เธอสบายใจนะฮะจอก็ยังผ่อนไม่หมดนะฮะจอ
เราไป
นะครับ เนี่ยนะ
ถึงไหมเราเมื่อกี้
ฮะ
ถึง
แต่สมีมันค่อยสมีละ ทีมงานก็นอนรอนะฮะนี่
มือหนึ่งครับแล้วมือหนึ่งคอย
นี่นะครับกันนะ เอามียังสัมผัสปะ ไอต้องการจ้างหนังก็ติดต่อพวกผมด้วยนะผมจะได้มีเงินใช้นะครับอันนี้เป็นเด็กหนังนะเด็กหนัง ยกตัวยกตัวเมื่อยปะ เมื่อยปะ อ่า มวนบ่เห็ดมาเห็ดหนังมวนปะ มวนปะเออมวนเนาะ นี่นะครับผม นี่นะครับก็บรรยากาศนะครับบรรยากาศก็ประมาณนี้นะ นี่เป็นคืนที่สองนะครับผมคืนที่สองของทีมงานนะฮะก็ เมื่อคืนนี้ เจ้าภาพบอกว่าโอเคประทับใจก็จัดอีกคืนหนึ่งนะฮะ
จัดอะไรครับจัดจัดจัดอะไร
ก็ใช้หนังครับใช้หนังก็นี่ประมาณนี้นะครับผม
อ๋อใช้หนัง มีมี มีปาร์ตี้ สุกี้รวมไหม
ปาร์ตี้นะเงินไม่พอเจ้าภาพต้องจ้างเพิ่มนะครับผมจ้างต้องต้องจ่ายเงินนะฮะ
สุกี้รวมแต่ละคนกูอะไรมึง
<laughs> ครับผม นี่นะ
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
โอมรถอ้าวดิ ไหนตัวไหนเบียด ไหนเบียด แล้วไหนเบียดมา
มื้อนี้อยู่บ้านแปนะครับ มาเบิ่งนิวจักรินสายแก่บน
เดี๋ยว มันมันโทรศัพท์โทรหาเขาเบิ่งโทรศัพท์เขาแม่
So empty without me.
ว่าเขาหาโทรศัพท์อยู่
ครับพอแล้ว ไฟบ้าน ของของไฟบ้านธรรมดาละ เอา สมัยพ่อไฟบ้าน
คุณผู้ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่